เดี๋ยวพาไปที่จังหวัดหนองบัวลำภูจะพาน้องหนูดีไปดูคันนาทองคำ
เป็นยังไง
เป็นยังไงนะครับ ครับผมเกษตรกรที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับปรับเปลี่ยนพื้นที่ไร่อ้อย เป็นแปลงเกษตรผสมผสานเนื่องจากประสบปัญหาสุขภาพ จากการใช้สารเคมีในการปลูกอ้อยนะครับ พร้อมทำคันนาทองคำปลูกผักผลไม้ไว้บริโภคและจำหน่ายได้ตลอดทั้งปี ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานพิเศษครับ
ผลผลิตเกษตรอินทรีย์หลากหลายชนิดของกลุ่มเกษตรอินทรีย์ สุขพอเพียงตามรอยพ่อ เป็นสินค้าที่สามารถตอบโจทย์สำหรับคนรักสุขภาพ นายบัวใบเฮืองล่า และนางหนูปานพรหมโคตรสองสามีภรรยาที่ปรับเปลี่ยนวิถีการทำอาชีพเกษตรกร จากที่เคยทำไร่อ้อย มาเป็นการทำเกษตรผสมผสาน โดยน้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้ในการทำการเกษตร เนื่องจากประสบปัญหาด้านสุขภาพ จากการใช้สารเคมีในการทำไร่อ้อย
ว่าคันที่เฮาสิมาเฮ็ดเกษตรเชิงเดียวหรือคือฉีดยาอ้อยอยู่จังซี่มันไปบ่รอดเด้เฮาตายคักๆคือว่าจังซี่ ผมก็เลยว่าที่เจ้าเฮ็ดจังไดก็เอาหม้องนี้เฮาเฮ็ดเกษตรลองเบิ่งว่าหยังโน้นนี่ก็เลยได้พากันสับเปลี่ยนในช่วงนั้นมาตั้งแต่ปี59ตอนนั้นน่ะชื่อยังบ่ทันรู้จักหรอกครับ ผมก็ยังเป็นเกษตรบ้านๆเนาะเฮ็ดวิถีชาวบ้านเฮาเฮ็ดไปก็ปลูกบักพร้าวแล้วก็ปลูกบักพริกบักเขือแกมที่เฮาพอเอาทำหมู่บ้านน่ะพอได้ขายเพราะมันก็เลยเป็นเงินยอดเงินที่อันพอได้ใช้จุนเจือในครัวเรือนอยู่บัดนี้พอดีในลักษณะ ว่ามันพอได้ก็เลยมาคุยกันว่าสับเปลี่ยนขยายผลออกมาเรื่อยๆมาปี6มาจนว่ามาฮอดปี62 63จนว่ามันเต็มพื้นที่ไปหลายระดับเลยอันนี้สามารถมีรายได้เป็นกอบเป็นกำสามารถที่เอาแนวพระราชดำริของพ่อหลวงล้อเก่าเนี่ยมาใส่น้ำภายใต้3ห่วง2เงื่อนไขเนี่ยครับ
พื้นที่การเกษตรจำนวน 10 ไร่ของสามีภรรยาคู่นี้ ถูกแบ่งเป็นที่พักอาศัย 1 ไร่ ทำนาข้าว 4 ไร่ ส่วนที่เหลือ 5 ไร่ ใช้เป็นพื้นที่ทำการเกษตรผสมผสาน ปลูกพืชอายุสั้น สามารถเก็บบริโภคและจำหน่ายได้ตลอดทั้งปี ความพิเศษของที่นาแปลงเกษตรของสามีภรรยาคู่นี้คือ จะมีคันนาทองคำ มีความกว้างประมาณ 3 เมตร ไว้สำหรับปลูกพืชผักและไม้ผลผสมผสาน ทั้งฝรั่ง กล้วย มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ซึ่งจะให้ผลผลิตตามฤดูกาลตลอดทั้งปี ส่วนที่นาหลังการเก็บเกี่ยวก็จะใช้เป็นพื้นที่ปลูกถั่วลิสง
อันนี้แต่ก่อนนี่มื้อนึงนี่ผมจะไปหาหมอมื้อละ2เที่ยวถึง3เที่ยวไปถามไทบ้านมันก็เลยครับเพราะว่าสุขภาพร่างกายผมย่ำแย่ที่สุด หลังจากผมสับเปลี่ยนเรื่องการเฮ็ดการเกษตรมาเนี่ยก็ถือว่า เป็นสุขภาพที่มีรอยยิ้มครับ ในครัวเรือนเนี่ยบ่ได้ป่วยเฉพาะผมผู้เดียว สี่คนนี่ป่วยไปทั้งหมดเลยครับ ปวดหัวเป็นโรคเรื้อรังโดยที่บ่รู้สาเหตุ เมื่อไปพบแพทย์แล้วเพิ่นจังวิจัยออกมาว่าผมแพ้สารพิษสารเคมี อันนี้ที่มาของมันเป็นที่คือการจุดเปลี่ยนของชีวิตของผมครับ
ผลผลิตจากแปลงเกษตรอินทรีย์ของคุณบัวใบและคุณหนูปาน ถูกนำมาวางจำหน่ายที่ร้านค้าของกลุ่มเกษตรอินทรีย์ สุขพอเพียงตามรอยพ่อ เป็นสินค้าตามเทรนด์คนรักสุขภาพ และความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบัน ทำให้ครอบครัวนี้มีรายได้จากการทำเกษตรผสมผสานปีละกว่า 200,000 บาท และที่สำคัญคือ มีสุขภาพที่ดีขึ้น เนื่องจากไม่มีสารพิษตกค้างในร่างกาย ทีมข่าว NBT 11 ทีวีอีสาน รายงาน